ขณะนี้คุณอยู่กับช่อง ติ่งดารา channel ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
คุณแม่ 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 คุณแม่แม่แม่ เอ๊ะ น้องเพิ่งตื่นเหรอคะ คุณแม่ คุณแม่ คุณ แม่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  เอ๊ะนอนเต็มอิ่มหรือยังคะลูก วันนี้ไปคอนเสิร์ตกับคุณแม่ไหมคะ ไปไหม ไปไหม ไปไหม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  ค่ะลูกน่ารักจังเลยค่ะ คุณแม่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 ตึ๊ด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 
ปอไหม น้องเอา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  อยู่จีนแรงตัวจับกับเมตาเมตาถึงไหนแล้วกา
อยู่ใจยากอะใจยากอะ
ใจยาแล้วน้องยูจินถึงขายเลยอาบน้ำลูกไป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 อาบน้ำกันเตอะเด็กโปโปอ้ายไข่โปไข่โปเนี่ยไข่โปเนี่ย วันนี้อาบน้ำในกะละมังนะ ช่วงนี้เขาโตเขาอาบในห้องน้ำกับแม่แล้วแต่วันนี้อากาศร้อนอาบในกะละมังไหมลูกโอ้ยอาบในกะละมังไหมกะเออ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 อดีตเป็นกุ้งหน่อยอดีตเป็นกุ้งไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้าอยู่จินตาอยู่จินดีเป็นกุ้งเลยดึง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  ไม่ดีโอเคอาบน้ำไป
ผมดาวไปเลย
วันนี้ก็อาบน้ำนอกบ้านซาโปโป๊ไปเลย
บุยบุย
ถ่ายหน้าป๊าป๊าได้ไหมเนี่ยป๊าป๊าไปฉีดจมูกมา
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ให้ถ่ายเพราะว่าบวมอยู่
เรื่องจะบอกคนอื่นสิ
อ๋อเขาบอกไปหมดแล้วในไลฟ์สดอะไรเขาก็พูด
อ้าว
ทำไมแสกข้างแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยมาดูหน้าเด็กแสกข้างทุกคน
รอให้เก็บก่อนค่อยบอก อ้าว
ดูดิ ม
อ้าว
พอหรือยังเล่นน้ำไม่สนใจแม่เลยน้องพอแล้วไหมลูกอยู่จีนพอดีดัง โอ้โหโอ้ เข้าตาเลยลูกมามาแม่ทำให้ อ่ะไปไปไปพอละพอละไป น้องถ้าน้องอยู่ไม่นิ่งแล้วแม่แต่งตัวยังไงอ่ะลูกดูทรงผมเลย <laughs> อยู่จีนอยู่นิ่งๆลูกกา เออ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 แต่งตัวก่อนนะกะมาแต่งตัวก่อนนะกะเออมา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  โอ้โหโอ้โห เสื้อรัดรูปมาก เดี๋ยวยังไม่ใส่กางเกงเลยนะคะรู้สึกว่าเสื้อมันก็จะรัดรูปเนาะมันก็จะติดพุงนิดนึงไหนดูสิ ว้าย ติดพุงจ้า ใส่กางเกงจ้ะ ค่ะ มีกางเกงมารัดขาลูกหนูค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะโอ้โอ้อะไรอยู่ มันแน่มันน้อง อยู่สิ แม่ตลกน้องจังเลยแม่ตลกน้อง ไม่สนใจหวีผมดีกว่าแม่ว่าหวีผมหวีผมเอ๊ะหวีผมก่อนนะคะไอ้ดาไอ้ดาไอ้ดาโอ้ โอ้ สวัสดีครับท่านกำนัน โอเคมาหวีผมค่ะแม่หวีให้ ว้าวหน้ามาหน้าใจลูกทำไมทำหน้าแบบนั้นอ่ะทำหน้าแบบนั้นทำไม อ่าทำหน้าแบบอุ้ยน้องผมยังไม่แห้งเลยลูกแม่ว่าเช็ดผมก่อนมาค่ะขอเช็ดผมหน่อยนะคะขอเช็ดผมหน่อยนะคะตึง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 อ้า ตึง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 อ้า ตึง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 อ้า ตึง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  เล่นกับน้องแม่เนื่องนี่งูน้องเห็นวี่แม่ไหมอ๋ออยู่นี่ อ่าหวีหน้ามาหน้าใจลูกเรามันคนหน้าผากใหญ่เนาะคนรับทรัพย์อนาคตนะลูก อ่าสวยมากเวอร์ สวยที่สุดยังยังลูก หน้าม้ายาวใหญ่นะแม่ว่ามันต้องตัดให้สูงอีกอะลูก ไหนไม่ดูซิ อยู่จีน หน้าม้าอะไรเนี่ย ฮะลูก อ่ายังไม่ใส่ถุงเท้าค่ะไหนดูเท้าซีเล็บยาวไหมเดี๋ยวหลับจะได้ตัด โอ้โหนี่มันคนหรือหมูเนี่ยฮะ ใส่ถุงเท้านะคะแล้วก็เดี๋ยวไปซ้อมร้องเพลงเนาะเพราะมีคอนเสิร์ตแรกนะวันที่ยี่สิบเก้าเนี้ย
คุณแม่คุณแม่ คุณแม่คุณแม่คุณแม่ คุณแม่คุณแม่คุณแม่แม่แม่ เอ๊ะ น้องเพิ่งตื่นเหรอคะ คุณแม่คุณแม่คุณ แม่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  เอ๊ะนอนเต็มอิ่มหรือยังคะลูก วันนี้ไปคอนเสิร์ตกับคุณแม่ไหมคะ ไปไหม ไปไหมไปไหมไม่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  ค่ะลูกน่ารักจังเลยค่ะ คุณแม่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 คุณ คุณแม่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 ตึ๊ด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 
อ่าไปอาบน้ำกันว่าไปอยู่จีน อยู่จีนปอปอไหม น้องโอ้โอ้โอ้ อยู่จีนแรงตัวจับกับเมตาเมตาถึงไหนแล้วกา
ยูใจยากอะใจแยกอะ
ใจยาแล้วน้องอยู่จีนถึงใครเลยอาบน้ำลูกไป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 อาบน้ำกันเตอะเด็กปอปออ้ายไข่ปอไข่ปอเนี้ยไข่ปอเนี้ย วันนี้อาบน้ำในกะละมังนะ ช่วงนี้เขาโตเขาอาบในห้องน้ำกับแม่แล้วแต่วันนี้อากาศร้อนอาบในกะละมังไหมลูกโอ้ยอาบในกะละมังไหมกะเออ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 อดีตเป็นกุ้งหน่อยอดีตเป็นกุ้งไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้าอยู่จินตาอยู่จินดีเป็นกุ้งเลยดึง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  ไม่ดีโอเคอาบน้ำไป
ผมดาวไปด้วย
วันนี้ก็อาบน้ำนอกบ้านซาโปโป๊ไปเลย
บุยบุย
ถ่ายหน้าป๊าป๊าได้ไหมเนี่ยป๊าป๊าไปฉีดจมูกมา
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ให้ถ่ายเพราะว่าบวมอยู่
เรื่องอย่าบอกคนอื่นสิ
อ๋อเขาบอกไปหมดแล้วในไลฟ์สดอะไรเขาก็พูด
อ้าว
ทำไมแสกข้างแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยมาดูหน้าเด็กแสกข้างทุกคน
ร้อยเก็บก่อนค่อยบอก อ้าว
ดูดิม
อ้าว
พอหรือยังเล่นน้ำไม่สนใจแม่เลยน้องพอแล้วไหมลูกยูจินพอดีดัง โอ้โหโอ้ เข้าตาเลยลูกมามาแม่ทำให้ อ่ะไปไปไปพอละพอละไป น้องถ้าน้องอยู่ไม่นิ่งนะแม่แต่งตัวยังไงอ่ะลูกดูทรงผมเลย <laughs> อยู่จีนอยู่นิ่งๆลูกกา เออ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 แต่งตัวก่อนนะกะมาแต่งตัวก่อนนะกะเออมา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  โอ้โหโอ้โห เสื้อรัดรูปมาก เดี๋ยวยังไม่ใส่กางเกงเลยนะคะรู้สึกว่าเสื้อมันก็จะรัดรูปเนอะมันก็จะติดพุงนิดนึงไหนดูสิ ว้าย ติดพุงจ้า ใส่กางเกงจ้ะ ค่ะ มีกางเกงมารัดขาลูกหนูค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะโอ้โอ้อะไรอยู่ มันแน่มันน้อง อยู่สิ แม่ตลกน้องจังเลยแม่ตลกน้อง ไม่สนใจหวีผมดีกว่าแม่ว่าหวีผมหวีผมเอ๊ะหวีผมก่อนนะกะไอ้ดาไอ้ดาไอ้ดาโอ้ โอ้ สวัสดีครับท่านกำนัน สวัสดีค่ะโอเคมาหวีผมค่ะแม่หวีให้ ว้าวหน้ามาหน้าใจลูกทำไมทำหน้าแบบนั้นอ่ะทำหน้าแบบนั้นทำไม อ่าทำหน้าแบบอุ้ยน้องผมยังไม่แห้งเลยลูกแม่ว่าเช็ดผมก่อนมาค่ะขอเช็ดผมหน่อยนะคะขอเช็ดผมหน่อยนะคะตึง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 อ้า ตึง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 อ้า ตึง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 อ้า ตึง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  เล่นกับน้องแม่เนื่อยนี่งูน้องเห็นวี่แม่ไหมอ๋ออยู่นี่ อ่าหวีหน้ามาหน้าใจลูกเรามันคนหน้าผากใหญ่เนาะคนรับทรัพย์อนาคตนะลูก อ่าสวยมากเวอร์ สวยที่สุดยังยังลูก หน้าม้ายาวใหญ่นะแม่ว่าต้องตัดให้สูงอีกอะลูก ไหนไม่ดูซิ อยู่จีน หน้าม้าอะไรเนี่ย ฮะลูก อ่ายังไม่ใส่ถุงเท้าค่ะไหนดูเท้าซีเล็บยาวไหมเดี๋ยวหลับจะได้ตัด โอ้โห นี่มันคนหรือหมูเนี่ยฮะ ใส่ถุงเท้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปซ้อมร้องเพลงเนาะ เพราะมีคอนเสิร์ตแรกนะวันที่ยี่สิบเก้า
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ